Have to say boy chanel กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน กดแชร์
สวัสดีครับทุกคน วันนี้พบกับช่อง Have to Say Boy Channel พบกับผมบอยสำหรับ EP นี้ก็มีเรื่องมาบอกเป็นที่วางกีตาร์หรือขาตั้งกีตาร์นั่นเองนะครับ อยากชมกันหรือยังครับเพื่อนๆ ถ้าอยากชมแล้วกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ผมด้วยแล้วกันนะครับ เมื่อพร้อมแล้วไปดูกันครับ มาดูกันเลยนะฮะ ก็หน้าตาของที่วางกีตาร์นะครับ2ตัวนะครับ ตัวนี้จะวางไฟฟ้าได้แล้วก็โปร่งได้ แล้วก็วางกีตาร์ไฟฟ้า แล้วก็กีตาร์2ตัวก็ได้นะครับแล้วก็มาดูขาตั้งอีกอันหนึ่งขาตั้งนี้จะวางกีตาร์โปร่งและกีตาร์ไฟฟ้าได้นะครับ จะวางได้แค่ตัวเดียวเท่านั้นนะครับ เป็นขาตั้งเดี่ยวนะ จะเป็นแบบนี้เลย สวยงามเลยนะฮะก็แข็งแรงนะครับใช้มา2 ปีแล้วมั้งเนี่ย ตัวนี้นะครับ ตัวใหม่ก็คือด้านขวานะครับตัวใหม่ ผมเพิ่งซื้อมาในประมาณระยะเวลา6 เดือนประมาณนั้นนะครับข้างขวานะ ครับเพื่อนๆนี่คือสินค้าที่ผมได้สั่งมานะครับเป็น ที่วางกีตาร์นะ2ตัวนะครับตัวนี้ แบบนี้นะ ราคาก็อยู่ที่198 บาทช่วงนั้นผมได้ซื้อแบบในราคานี้นะครับ มันจะไม่เสียค่าส่งนะครับเพราะว่าเขามีโค้ดส่วนลดให้อยู่นะครับ เป็น ร้านนี้นะครับนี่ ร้านนี้นะครับ เดี๋ยวยังไงผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้ล่างคลิปให้แล้วกันนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจนะครับ รูปทรงสวยฮะ แต่ไอ้ราคาตัวที่เป็นวางกีตาร์ได้ตัวเดียวเนี่ย ผมไม่รู้ว่ามันอยู่ไหนนะครับผมมาหาค้นหาแล้วมันไม่เจอจริงๆขออภัยเพื่อนๆด้วย มันน่าจะอยู่ราวๆประมาณ98 บาทมั้ง เพื่อนๆก็ลอง search เข้าไปดูใน Shopee กับ Lazada ก็แล้วกันนะครับ เผื่อมันจะมีราคาต่ำกว่านั้นนะครับ ก็อันนี้ผมจะเอาออกก็รูปร่างก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะถอดได้นะครับเพียงเราหมุน ขึ้นเท่านั้นเองแล้วก็ดึงออก แล้วก็ด้านนี้ก็จะมีน็อตนะครับขันแล้วก็เราก็ สามารถนะครับ ที่จะ ดึงเขาออกได้นะครับเพียงเราขันตรงนี้แล้วก็ดึงนะครับ แบบนี้เลย ไม่ยอมออก อึดอึด ออกดิ นี่ออกแล้วครับผม ขาตั้งของเขาเนี่ยสามารถพับได้นะครับเดี๋ยวผมจะพับให้ดูก็ ขาตั้งมีแค่3ขาเท่านั้นนะครับ หักลงไปเนี่ยครับ หักง่ายๆครับ หักไม่ยาก ก็แค่นี้นะครับก็เป็นชุดของเขาเลยนะครับเนี่ย
Okay.
แล้วเรามาลองถอดกีตาร์ออกไปบ้างนะครับจึ๊บนี่เป็นไงใช้เวทมนต์ ตรงนี้นะครับก็จะมีที่ขันนี่ เดี๋ยวเราก็ขันออก นะ ขันออกเลย แบบนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะมียางมั้ง มียาง เขาก็จะบอกข้างบนและข้างล่างนะครับ ดูง่ายๆครับ ใส่ไม่ยาก ง่าย เมื่อกี้ก็ประกอบง่ายนะ ไอตัวเมื่อกี้ ตัวนี้ก็ประกอบง่ายนะครับ อันนี้เดี๋ยวเราวางไว้ก่อน ไป วางเลย วาง วางสิ <laughs> นี่มาดูข้างล่างนะครับ ข้างล่างแล้วก็ ขาตรงนี้นะ เดี๋ยวเราจะหมุนออกนะครับ นี่แบบนี้ ตรงนี้ก็เป็นเหล็กนะครับ เป็นเหล็กกวงนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นเหล็กตันนะครับ เหล็กตันแต่แกนเนี่ยเขาเล็กหน่อย แต่ก็ค่อนข้างแข็งแรงนะครับ ไม่หักง่ายนั่นเองนะ
Wow!
สองฝั่งมันจะมีสูงแล้วก็ต่ำนะครับ ตัวนี้ก็เป็นยางนะ เป็นยางหุ้มนะครับ ลองได้แบบดีเลย ทุกวันนี้ก็ยังลองได้อยู่ ยังไม่ขาด ก็ยังใช้ได้นะครับ โอเค เรามาดูขา ขาของเขาก็จะหักเหมือนตัวเมื่อกี้แหละครับ ตัวเมื่อสักครู่นี้นะครับ จะหักแบบเดียวกันเลยนะครับ มี3ขาเหมือนกัน วางไว้ก่อน นี่ก็เป็นชุดของตัวที่ใส่2ตัวนะครับ2กีตาร์2ตัว ตัวนี้ด้านซ้ายก็จะเป็นกีตาร์ตัวเดียว ก็คือ1ตัวเท่านั้นนะครับ เดี๋ยวเรามาประกอบคืนเข้าไป เพื่อ เดี๋ยวเราจะไปประกอบแล้วก็ตั้งกัน อันนี้เป็นตัวที่วางกีตาร์ได้2ตัวนะครับ เดี๋ยวเราจะประกอบขึ้น อันนี้จะมีสูงและต่ำแล้วก็เสียบเข้าไปเลยนะครับ เราก็จะคว่ำแบบนี้ก่อนนะ แล้วก็หงายได้เลย ถ้าใครหาล็อกไม่เจอก็หมุนหมุนหน่อยแบบนี้นะ นี่ก็เสร็จแล้วข้างหนึ่ง แล้วก็ใส่ข้างหนึ่ง หมุนหน่อยนะครับ ถ้ามันไม่เข้า ข้างนี้จะเข้าง่ายหน่อย นี่ให้ดูไอ้ตัวเดี่ยวนะ ตัวเดี่ยวเนี่ย มันจะยาวกว่านะครับ หมายถึงว่าไอ้ตัวฟองน้ำเนี่ย ที่ใส่ฟองน้ำเนี่ย มันจะยาวกว่าเนี่ย ผมเทียบให้ดู เห็นไหม มันยาวกว่ามากเลยนะ นี่ ก็นิดเดียว เกือบเท่ากันนะครับ อ่ะ เอาออกไป เอาออกไปดิ เอาออก <laughs> แล้วก็มาใส่ขามัน ไม่ใช่ อะไรวะ แกนนะครับ ต่อไปก็จะเป็นด้านหัว เราใส่แกนเข้าไป เดี๋ยวให้ดูหน่อย เดี๋ยวทำกล้องให้ดีๆก่อน นี่เราก็ใส่ส่วนหัวนะครับ ก็พยายามที่จะให้ฝั่ง ตรงข้ามเนี่ย มันจะมีด้านบนกับด้านล่างที่ผมบอกนะ พยายามเอายางเนี่ย นะครับ ใส่ลงไปข้างล่างแล้วก็เอาด้านที่ผมชี้เมื่อกี้ ขึ้นด้านบน ด้านที่ผมชี้เนี่ยขึ้นด้านบน ก็พากผิดพากถูกก็ขออภัยแล้วกันนะ ก็หมุนเข้าไป ก็พอแน่นได้ที่ก็ ประมาณนี้ เฮ้ยเดินผ่านกล้องไหมวะ <laughs> เดี๋ยวเรามาประกอบไอ้ตัวที่เป็น ขาตั้งเดี่ยว ตั้งวางกีตาร์ได้ตัวเดียวนะครับ มันทำง่ายมันตั้งขาตั้งแล้วก็ ทำเหมือนกันนั่นแหละ ทุกคนก็กดข้ามไปได้เลยนะครับ มันเหมือนไอ้ตัวเมื่อสักครู่นี้แหละ แต่ว่ามันตั้งได้ตัวเดียวเท่านั้นเองนะครับ ก็หมุนให้เรียบร้อยอะไรใส่เข้าไป นะ นี่เรียบร้อยก็จะหน้าตาแบบนี้เลยนี่วางได้ตัวเดียวนี่ โชว์มา1นิ้ว วาง1ตัวนะครับ อันนี้วาง2ตัวนะครับ นี่ จะวางด้านซ้ายและด้านขวาอย่างนี้นะฮะ โอเค เราไป ลองวางกีตาร์กันตัวนี้จะวางกีตาร์โปร่งได้นะครับอย่างที่ผมบอก แล้วก็จะวางกีตาร์ไฟฟ้าได้ด้วยนี่แบบนี้นะครับ แล้วก็มาดูไอ้2ตัวนี้บ้างนะครับวางทั้งกีตาร์ ไฟฟ้าได้นะครับ แล้วก็วางกีตาร์โปร่งได้นะ แล้วก็จะเปลี่ยนไปใส่กีตาร์ไฟฟ้า2ตัวก็ยังได้เลยนะครับแบบนี้ ใส่เข้าไป นี่ ก็จะเป็นไฟฟ้า2ตัวแล้วนะครับ ขอเตือนไว้ก่อนนะครับถ้าเพื่อนๆจะใส่แบบนี้นะ ให้เพื่อนๆนะครับวางกั้นไว้นะครับวางอะไรกั้นไว้ข้างหน้าไว้ก็ได้นะครับสองทางนะครับ กลัวมันจะดึงตัวในตัวใดตัวหนึ่งออกเนี่ย มันจะทำให้กีตาร์เนี่ยเอนล้มได้นะครับก็ขอเตือนตรงนี้ไว้ด้วยแล้วกันนะครับ ก็เสร็จแล้วครับเรียบร้อยเป็นการรีวิวนะครับ เสร็จแล้ว การรีวิวสินค้าใน EP นี้ก็จบเสร็จสิ้นลงแล้วนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ของผมด้วยแล้วกันนะครับ ถ้าเพื่อนๆอยากให้ทำคลิปอะไรอีกนะครับ อย่าลืมคอมเมนต์ใต้ล่างคลิปมาให้ด้วยแล้วกันนะครับ ทุกคนอยากรู้อะไรเพิ่มเติมนะครับ เกี่ยวกับคลิปนี้และคลิปอื่นๆ ที่ผมได้ทำไปนะครับ ก็คอมเมนต์มาได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ช่อง Have to Say Boy Channel ผมบอยต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่ EP หน้า วันนี้ลาไปก่อนครับ บ๊ายบาย ใครชอบผมขนาดนั้นวะ